ตาแห่งความภาคภูมิใจของบอสนกพงศกร
ค่ะ อืม
เป็นอย่างอีกห้องไห้อีกแล้วอีพออีจ๋า ก็คือ บอสนกนะคะ น้ำตาคลอห้องไห้
อืมก็คือไม่ใช่คอหรอกคือร้องออกมาเลย
อืมร้องร้องไห้เลยแหละ
ค่ะ
พอน้องอาอายนะคะ ก็คือ สำหรับบอสนกเนาะกะฮักอาอายส่ำลูกผู้หนึ่ง
อืม
เหมือนลูกจริงๆ
ใช
ไม่ว่าจะทำอะไรว่าว่าสิเฮ็ดอีหยัง
่
เพิ่นภาคภูมิใจในตัวลูกผู้นี้แบบ เยอะมากๆเนาะ
อืม
อืม
ยิ่งฝึกหัดฝึกร้องเพลง
ใช
และแฮ่งเป็นเพลงที่
่
อ่า เข้าใจในความหมายลึกซึ้งในเพลงเพลงนั้น
ใช่
น้ำตาบอสก็คือสังเกตมาหลายคลิปแล้ว ทำไมอาอายร้องเพลงนี้แล้ว
บอสนกถึงน้ำตาคลอหรือว่าน้ำตาไหล
บอสนกถึงน้ำตาไหลอ้าว ค่ะ
ค่ะแบบ ครั้งนี้กะ เอฟ ซี หลายๆคนกะน้ำตาไหลไปตามๆกันมีแต่คนมาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแบบ
อืม ค่ะ
น้ำตาไหลจังซี่
อืม
แต่เพลงนี้น้องไม่ค่อยได้เอาไปร้องหน้าเวที
ใช่
ค่ะพี่น้อง
ก็คือภาคภูมิใจในตัวอีหลาแห้งที่ร้องเพลงแล้วมันเกิดแบบ ยังไงล่ะแฟนคลับชื่นชอบเยอะขนาดนี้
ชื่นชอบในเพลงนี้มากๆซึ่งมื้อนี้ก็เป็นแบบน่าจะซ้อมซ้อมซ้อมกันอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
สำหรับเพลง
โลกของผึ้ง
อืมโลกโลกของผึ้งนะคะ
ค่ะ
น้องอายซ้อม
แล้วก็ แมนซ้อมร้องเพลง แต่กะพี่น้องขาเพิ่นบอสนกกะลง
อืม
ส่วนมากอะส่วนมากแม่ๆหลายคนอาจจะเห็นแล้ว
ค่ะ
เห็นช็อตที่ว่าน้องไปร้องเพลง ไปฝึกร้องเพลงนะคะ
ค่ะ
พี่น้องคะเพราะว่าในการเบิง ในการเบิงก็คือแสนแสนสี่
แสนแสนสี่แล้ว
เกือบจะสองแสนแล้วในการดูคลิปที่น้องร้องเพลงนี้ อืม
เอาให้ฟังอีกรอบนึงค่ะพี่น้องเพราะว่า ขนาดเขาสองคนฟังจากรอบแล้วก็ยังแบบขนลุกยังแบบโอ้
ค่ะ
ร้องได้ขนาดนี้เชียวนะคะ
อืม อืม
สำหรับเพลงนี้
มึงเด้อพี่น้องสิเปิดให้ฟัง
ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง
อืม
ช็อตนี้แหละ พ่อหนูไห้เออ
ก็คือเทิงน้องไปเทิงหายไปทั้งอะเอาตอนแรกก่อน
เอาตอนแรกๆก่อน ก็คือ ฟังไปเลยน้ำตา
เออ
แบบ เชื่ออยู่ว่าบอสนกถึงขั้นแบบฮ้องไห้ทุกครั้งที่ได้ยินเพลงนี้
ค่ะ
ค่ะ
โลกที่สวยอันแสนกว้างไกล วันไทย แต่ ชีวิต ในโลกทุกชี ยังต้องมีพึ่งทน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้
อือหือ
อดบ่ได้ฮ้องไปนำลูก
พิษภัยที่ผจญ
อือหือนี่ค่ะพี่น้องคะ
ค่ะพี่น้อง
เป็นจั่งใด
ต้องบอกว่าขนลุก
อืม
สำหรับบทเพลงนี้
ค่ะ ยิ่งเฮาฟังเฮาเป็น
อืม
เอฟ ซี เฮาได้ฟังเฮาก็โอ้โฮ
ขอบอกอืมขอบอกก่อนว่า
ชอบชอบมากๆค่ะ
สำหรับน้องอายนะคะเป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่บ่ได้ใช้ชีวิตคือเด็กน้อยผู้อื่น
อืม
อายุส่ำนี้เด็กน้อยผู้อื่นกำลังเล่นเล่นอยู่ไปเล่นเฮียนน้อยไปเล่นนำหมู่นำพวก
อืม
เรียนหนังสือแล้วไปเล่นเนาะ
ค่ะ
แต่สำหรับอาอายพี่ลางมื้อฮอดบ่ได้ไปเรียน
อืม
ได้เรียนออนไลน์มื้อใดไปเรียนแล้วก็ต้องฟ้าวขึ้นรถไปเฮ็ดงาน
เพื่อจะเดินทางไป
เออเพื่อที่จะเดินทางไปแบบเออแต่งตัวขึ้นเวที
หน้าเวที อืม ค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้องจึงเป็นแบบจุดจุดหนึ่งที่ให้หลายๆคนแบบเอ็นดูในความเป็นเด็กของเด็กคนนี้แบบเด็กที่ไม่เหมือนเด็กทั่วไปอะไรไงซะต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวน่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ แม่น
แม่น
และก็
เออ
หลังจากที่แม่ๆทุกคนเนาะได้ฟังคลิปไปแล้วก็อยากจะเปิดคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ที่น่ารักที่แฟนคลับได้พูดถึงน้องในคลิปคลิปนี้ให้ฟังพี่น้องคะประมาณ
ค่ะ
สองสามคอมเมนต์นี่แหละพี่น้องมีคอมเมนต์แม่เพิ่นนึงเพิ่นบอกว่าน้องอาอายจะยืนหนึ่งในอนาคตเพิ่นว่า
เออ
เสียงไม่มีสะดุดปานแก้วขนาดตัวแค่นี้น้องเสียงใสมากอ่า
ค่ะ
พี่น้องเอ้ยแล้วก็มีคอมเมนต์อีกท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าสุดยอดคำว่าพ่อลูกผูกพันจะห่างกันแค่ไหนก็มาร่วมร่วมอันฝ่าฟันอุปสรรคไปนำกัน
แม่น
ทั้งพ่อทั้งลูกปีกใหญ่กับสองปีกน้อยพากันบินให้สูงสุดครอบครัวเสียงวิหคเพิ่นว่าพี่น้องคะเก่งมากอาอายขอให้โด่งดังทั่วโลกนะคะลูกผึ้งน้อยมากด้วยความสามารถนะคะนี่ค่ะพี่น้องคะ
ก็เป็นคอมเมนต์จากทาง เอฟ ซี นะคะพี่น้องเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็แบบตื้นตันเนาะ
อืม ค่ะสุดยอดผึ้งจิ๋วอายน้ำเสียงสุดยอดค่ะเพชรที่รอการขัดเกลาตอนนี้เริ่มมีเริ่มประกายออกมาแล้ว
เริ่มประกายออกมาให้เราเห็นแล้ว
ค่ะเริ่มประกายออกมาแล้วรอเป็นเม็ดที่สมบูรณ์จะยิ่งสวยหาที่ติไม่ได้ป๊าดคอมเมนต์
อืม คือจั่งว่าล่ะเพิ่นกำลังเจียระไนอยู่ในตอนนี้นะคะสำหรับน้องอาอาย
ค่ะ อืม ค่ะและก็คอมเมนต์อีกคันหนึ่งบอกว่าหลับตานึกถึงอีหลาร้องเพลงเต็มเทิงเวทีเสียงอีหลาสะกดคนฟังเลยลูกโตหน่อยจะเป็นน้ำเสียงพลังหลายจะเป็นพลังเสียงหลายเพิ่นว่า
แม่น
เออ
ก็คือเอฟซีหลายๆคนตอนนี้ท่าเพลงนี้นะคะอยู่หน้าเวที
สุดยอดมาก ค่ะ อืม
มากๆอยากฟังสดๆอยู่หน้าเวทีนะคะนี่แหละเป็นเหตุผลที่เฮ็ดให้บอสนกร้องไห้ในมื้อนี้
ค่ะ อืม
แบบไห้เลยล่ะค่ะพี่น้องมีคลิปค่ะพี่น้องมีคลิปที่ว่า
ก็คือตาแดงเลยพี่น้องคะ
บอสนกกำลังร้องไห้หลังจากที่ฟังอาอายร้องเพลงนี้คือน้องว่าว่าอะไรนะอีพ่อไห้เพิ่นว่าจั่งซี้บ่
อืม ค่ะ
ค่ะพี่น้องก็สิเอาคลิปอีกอีกมุมหนึ่งอะนะสามารถให้พี่น้องได้เบิ่ง
อืม ค่ะเบิ่งเด้อพี่น้องคะเดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน
อืม ค่ะนี่พี่น้อง
พ่ออย่าร้องสิพ่อ
เพิ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน ฟังก็ดีนะครับ
อืมก็คือร้องไห้เลยค่ะพี่น้องคะ
ผีพงอึมน้อยตัวนี้
อืม
ค่ะเพิ่นก็ให้นั่นแหละแต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิให้โฮให้ให้ลูกเห็นปานนั้น
แม่ก็คือเหมือนกับชอบในท่อนท่อนนี้แล้ว
เอาง่ายซะมันกั้นบ่ได้
อืม
เออ
ก็คือจังเพิ่นว่าแหละลึกซึ้งเข้าใจความหมายของเพลงเอาแบบเอาตัวตนเจ้าของแบบเขาไปอยู่ในเพลงนั้นเลยนะคะพี่น้อง
อืม แต่ท่อนที่บอนกว่าหั้นก็จริงๆนะคะแบบ
อืม
อาอายเฮ็ดงานบ่แม่นว่าอาอายได้ผู้เดียว
ค่ะ
ครอบครัวอาอายก็อยู่ดีกินดี
อืม ค่ะ
เอาง่ายๆสถานะพื้นฐานทางครอบครัวก็อัปเกรดขึ้น
อืม
ขั้นหนึ่งสองขั้นเลยก็ว่าได้ค่ะในตอนนี้
ค่ะ แม่นก็
แม่นบ่ล่ะ
อุ๊ยหลายขั้นแฮงเซาเนยก็
แม่นบ่ว่าสิเป็นบ้านเป็นหยังเฮ็ดแบบ
ค่ะ
อาจจะบ่ได้บ้านหลังใหม่หลังใหญ่แต่ว่า
อืม
บ้านหลังเก่าแต่เป็นบ้านที่ดีขึ้นกว่าเก่า
อืม
ค่ะ
แล้วแม่แฟนคลับแต่ละคนคือเพลงนี้มีความหมายดีมากน้ำตาไหลเกือบว่าแม่นประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำตาไหลไปละแปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องค่ะในเพลงที่อายร้องอืม
ท่าเบิ่งพี่น้องท่าเบิ่งอยู่หน้าเวทีน่าจะซ้อมไปร้องหน้าเวทีแหละเพราะว่าคนเรียกร้องมาหลายส่วนมากร้องน้องอะร้องแค่แบบท่อนท่อนฮุกบ่
ค่ะ แม่นท่อนฮุกร้องสดเนี่ยเวทีเวที
ค่ะ อ๋อ
ขนาดท่อนแค่นิดเดียวแฟนคลับยังโอต่างชื่นชอบต่างชื่นชมอย่างมากเลย
อืม เหมือนมีคลิปหนึ่งที่เราเคยเอามาพูด สะกดคนอยู่หน้าเวทีอะพี่น้อง
อืม
เงียบมึดนิ่งบอสนกอะน้ำตาคลอ
ค่ะ
ยายสากะอยู่แส
ตกใจในน้ำเสียงของหลาน
ตกใจ แพนไปหา เอฟ ซี ก็คือนิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆสำหรับอาอายสกุณาพรเด็กที่มีพรสวรรค์อย่างมาก สิบเอ็ดปีพี่น้องเงือดบอแล้วกับบอสกำลังกับแบบคัดเก่าเจรไนเพชรเบ็ดหนีคือจัง
แมน กำลังกำลังประกาย
คือจังแฟนคลับเพิ่นว่าเริ่มเปล่งประกายออกมาแล้วอืม
แมนค่ะเราก็ต้องหาเบิ่งว่า พ่อเจียระไนออกมาเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะสิ
ค่ะ
สิเลิศสิปังส่ำใด
แม่นก็ต้องรอติดตาม
สิน้ำดีขนาดใดค่ะ
อืม ค่ะ
เออ
สำหรับมื้อนี้เราก็มีข่าวข่าวความน่ารักของพ่อจ๋ากับลูกจ๋ามาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันพี่น้องคะจึงได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สองสาวนำด้วยนะคะพี่น้องคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ